กำลังใจคือส่วนผสมของความสำเร็จ ความล้มเหลวก็เช่นกันนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย ทำให้น้ำเซาะแปลง ผักคะน้าของยายเอนะคะ ที่กล้าเอาไว้ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำการกู้ชีพด่วนเลยนะคะ โดยการย้าย ผักคะน้าต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ไปปลูกรวมแปลงไว้กับ กวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งแปลงนี้เอกก็ย้ายมาเหมือนกันค่ะ เพราะเกิดวิกฤตค่ะ วิกฤตก็เลยต้องย้ายมาตอนนี้แบบอืมงามโตสับพังแล้วนะคะ ทีนี้เอย้ายมาก็จะเตรียมแปลง เตรียมแปลงแบบเร่งด่วนเลย แล้วก็ย้ายน้องมา ยายเอจะไม่ทำการถอนนะคะ แต่ยายเอจะทำการแบบเหมือนล้อม ค่อยๆงัดน้องเขาขึ้นมาทางรากนะคะ แล้วก็ ค่อยๆมามาปลูก หรือหรือว่าทั่วๆไปก็เรียกการแต้มมาละค่ะ แต้มแต้มไปทีละจุดทีละจุดนะคะ ขุดให้รากลึกหน่อยนะคะ ตรงนี้